สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็นไฟพานะครับ ไฟพา RGB นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการไฟพามีเข้ามาอยู่ ห้าถึง เจ็ดโคมนะครับสำหรับตัวนี้ ไฟพาใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้สภาพสวย ของ Sound King นะครับ Sound King แล้วก็จะเป็นทาดาครับตัวหนึ่ง สำหรับไฟ พา LED สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สภาพสวย โคมละเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับไฟพา เซตนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจไฟ LED นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ โคมละ เก้าร้อยบาทนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับสำหรับ ไฟพา LED นะครับ โคมละเก้าร้อยบาทนะครับ สวยๆนะครับ ใช้งานปกติครับ ปกติทุกช่องนะครับสำหรับตัวนี้ สวยงามนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่สนใจไฟ LED นะครับ แสงแรงๆนะครับผม แสงแรงๆนะครับ มีเข้ามาห้าโคมนะครับ แล้วก็อีกสองโคมนะครับ งานช่างนะครับ รอเช็คนะครับตัวนี้ ฝากพี่ๆสมาชิกมาด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านไหนที่ต้องการไฟพานะครับ อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ RGB นะครับผม เผื่อท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับผม ไฟ LED นะครับตัวนี้เป็นไฟพานะครับ RGB นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ